นี่เลย พระผงสุพรรณ นะครับองค์นี้องค์นี้ผมเช่าจาก เมืองกาญเลยนะครับผมไปเมืองเลยนะผมขออนุญาตตั้งจอใหม่ นี่ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากนะครับแต่ให้ดูกัน นี่ เพื่อนๆนะ วัด หลวงพ่อเดี๋ยวกันนะโทษที พระผงสุพรรณนะ ถ้าจะให้สวยนะให้ดูเส้นกระจังตรงนี้เส้นหน้าผากตรงนี้ ก่อนนะ มันไม่โฟกัส อ่ะเส้นหน้าผากตรงนี้ เนี่ยเส้นคาดเส้นคาดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะ ถ้ามีเส้นหน้าผากเนี่ยก็คือ แค่เหมือนท่านใส่หมวกอะนะตรงนี้ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นหมวกนะอันนี้คือเส้น เส้นคาดตรงนี้ถ้ามีเส้นคาดตรงนี้ถือว่าพระองค์นั้นสวยนะครับเนี่ยดูนะ นี่เห็นไหม มีเส้นคาดตรงนี้ ก็คือหน้าผากท่านน่ะมีเส้นเหมือนเส้นลายผมอะแล้วกัน นะบางคนบอกเป็นหมวก ให้มันมีคือส่วนใหญ่เวลาใช้ผ่านการใช้มาหน่อยหนึ่งตรงนี้มันจะหายไปเลย รวมถึงถ้าเวลากดไม่ติดพิมพ์นะเส้นหน้าผากตรงนี้จะไม่มีนะครับเพื่อนๆดูนะลูกตาขึ้นชัดเลย แบบนี้นะครับ ใครมีนะส่งมาผมได้นะถ้าหน้าตาแบบนี้นะ เริ่มต้นที่สามล้านนะเริ่มต้นที่สามล้านผมรับเช่านะแบบนี้ นี่อันนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่ พิมพ์หน้าแก่ให้เราสังเกตตรงนี้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ตรงหูท่านเนี่ย จะมีเนื้อเกินเป็น มีเนื้อเกินอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวไม่มันไม่โฟกัสเลยวะอ่านี่นี่ตรงนี้นะตรงไป ตรงนี้นะตรงหูเนี่ยใบหูด้านในนะเพื่อนๆดูนะ จะมีเนื้อเกินเล็กๆคล้ายๆตัว วี นี่ เห็นไหมด้านในเห็นไหมเป็นก้อนๆเนี่ย มันมันมันเป็นที่บล็อกมันเป็นขี้กากนะครับแต่ผมจะดูลักษณะคล้ายๆตัว วี เหมือนกันนะครับ นี่มีก้อนเนื้อตรงนี้ นี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับหนึ่งในเบญจภาคี แบบนี้ ค่อนข้างเดี๋ยวนะมันสะท้อนไฟ ไม่ได้ไลฟ์นาน นี่แบบนี้เลยนะครับ มีตัว วี นะครับ มือ แล้วเป็นพิมพ์พิมพ์หน้าแก่นะสมมติเอ๊ะทำไมไม่โฟกัสวันนี้แม่ง พิมพ์หน้าแก่มือมือจะวางอยู่ตรงหน้าตักตรงนี้ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับมือจะชนแขน ฝ่ามือตรงนี้จะชนแขนอันนั้นจะถูกกว่านะครับต้องเล่นหน้าอันหน้าแก่นี่แพงสุดนะครับแล้วก็มาหน้าหนุ่มหน้ากลางนะครับ มือตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้โอเคแต่ถ้าเลื่อนมาชนตรงนี้เป็นพิมพ์หน้ากลางอันนี้ก็เรียกพิมพ์หน้าแก่นะครับ เนี่ยคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยวะ เนี่ย แบบนี้ สวยๆองค์หนึ่งหลายล้านนะ ใช่แต่องค์เนี้ย องค์นี้นะพูดตรงๆเลยนะครับ ตอนเช่ามาก็รู้แล้วแต่ก็แอบคิดในใจว่าแบบขอให้ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ไม่เป็นคืออะไรนะครับ เพื่อนๆดูนะ พระองค์นี้เขาหัก เขาหักนะครับเดี๋ยวดูฟิล์มพร้อมกัน ไปเอ็กซเรย์มา นี่ พระเขาหักนี่นี่นี่ดูนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม มีเส้นตรงนี้ผ่ามานี่ นี่องค์เช่าองค์นี้ผมเช่ามาหลายแสนเหมือนกัน นะครับพระเขาหักตรงนี้ นะครับ เสียดายมากถ้าไม่หักในองค์นี้นะครับ หลายหลายล้านเลย แบบนี้ เห็นไหมมีมีรอยมีรอยมีรอยโป๊ตรงท้องเนี่ยตรงท้องนี่นะ ตรงท้องเนี่ยตรงนี้มันจะมีรอยเลอะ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 อ่ะเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือร่องรอยการซ่อม เห็นไหมตรงท้องเห็นไหมมันเลอะเลอะ มาผ่ากลางแขนมา แบบนี้อันนี้คือซ่อมนะแต่เวลาซ่อมปุ๊บจบเลยราคาหายเลยนะครับแต่บังเอิญว่าองค์นี้เป็นองค์แชมป์โลกเลยเห็นไหมหน้าตาแชมป์โลกเลย เนี่ย แต่มีข้อติตรงที่บอกเนี่ยฮะหัก จบเลย